สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถสวยสภาพงามๆหนึ่งในพันนะครับ ตัวนี้ให้เกรดนี้เลยครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับ Nissan sunny NEO นะครับ เป็น หนึ่งจุดหก ออโต้ ปี สองพันสาม ครับ รถสวยเดิมทุกจุดเลยครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ใครที่กำลังหารถทรงหรูราคาหลักหมื่นใช้งานนะครับ คันนี้สภาพดีราคาดี สองมือจากป้ายแดงนะครับ รถสวยมากๆนะครับ คันนี้เช็คชมดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ที่บางแคนะครับ บริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วไทยนะครับ สวยหรูกว้างขวางพอประมาณ เน้นใช้งานอึดถึกทนดูแลง่ายอะไหล่ไม่แพง รถสวยสภาพดีภายในใหม่เอี่ยมเบาะหนังเดิมจากโรงงานนะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ บริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ รับประกันได้รถแน่นอนครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดนะครับ คันนี้เป็น สอง มือจากป้ายแดง ไมล์แท้ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ รถสวยสภาพดีมากๆ ตกแต่งลายไม้มาจากโรงงานนะครับ ใครที่กำลังหารถใช้งาน คันนี้สวยเดิม ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ หน้าเดิมท้ายน็อตไม่ขยับครับ เช็คชมดูรถทดลองขับ รับรองว่าถูกใจแน่นอนนะครับ การันตีโครงสร้างครับ ไม่แท้แน่นอนนะครับ รถสวยสภาพดีราคาดี ตีให้เกรดหนึ่งในพันคันนานๆจะมีมากับรถสภาพสวยๆแบบนี้นะครับ Sunny นีโอ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าใช้น่าคบหาครับ ในราคาหลักหมื่นครับ เอกสารครบครับ บุ๊คเซอร์วิสครบครับ ภาษีไม่ขาด เอกสารครบพร้อมโอนพร้อมขับพร้อมขายครับ ชมดูได้เลยครับกับ Sunny นีโอ นะครับ สองมือจากป้ายแดงแต่ว่าดูแลสภาพมาเรียกว่าดีงามมากๆครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างสมบูรณ์ครบทุกจุด ขับได้ทั่วไทยไปได้ทั่วไทยครับ ฝนตกแดดออกเดินทางได้ตลอดครับ ราคานี้สภาพนี้นะครับ ปี สองพันสาม กับ นีโอ สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Sunny นีโอ Club นะครับ ทั้งอะไหล่และการซ่อมบำรุงนะครับ จะมีคนแบ่งปันประสบการณ์ให้กับท่านได้อย่างแน่นอนนะครับ เข้าไปที่แฟนเพจนะครับ หรือจะเข้าไป YouTube ก็ได้นะครับ มีคนรีวิวเฉพาะเจาะจงเป็นคันๆเลยครับสำหรับ Sunny นะครับ ตัวนี้สวยสมบูรณ์ครับ การันตีโครงสร้างครับ การันตีการจัดส่ง บอกได้เลยว่าถ้าท่านชอบ Sunny นีโอ และกำลังหารถราคาหลักหมื่น ไม่รู้จะใช้ตัวไหนครับ ตัวนี้สมบูรณ์สุดๆเลยครับ รถสวยเดิม การันตีไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่ตัดไม่ต่อนะครับ หนึ่งจุดหก ออโต้น้ำมันล้วนครับ ไม่เคยติดแก๊ส หน้าเดิมหลังเดิมเนียนๆ สวยๆ สวยมากครับ เกรดหนึ่งในพันนะครับ นานๆจะมีให้นะครับ ตัวนี้สวยจริงจังมากๆเลยครับ ฝากไว้พิจารณานะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมเนียนๆสุดๆเลยครับคันนี้ ขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับ ถ้าชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ รถสวยรถเดิมรถดีนำมาฝากให้กับสมาชิกเลือกและชม จัดที่ใช่เลือกที่ชอบจะได้ใช้รถคันใหม่ได้อย่างถูกใจและสบายใจ ท่านสามารถพาเพื่อนพาช่างไปเช็คได้นะครับ เบื้องต้นแอดมินเช็คแล้วครับ เช็คมาจากคนที่มีประสบการณ์ในการคัดรถในการหารถนะครับ สวยสมบูรณ์ขนาดนี้ไม่ได้เจอบ่อยๆนะครับ ถึงจะเป็นสองมือจากป้ายแดงต้องบอกเลยว่าดูแลมาดี ไมล์ก็แท้ ไมล์น้อย หน้าก็เดิมหลังก็เดิมงามๆครับ ลองชมดูนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียด หากท่านกำลังหารถสวยรถดี เอาไปใช้งานกับทรงสวยๆ ภายในงามๆ ทรงหรูๆแบบนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เจรจาต่อรองได้ครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลด บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ รับประกันท่านได้รถแน่นอน อย่าลืมแจ้งจากช่อง YouTube นะครับ จะได้รู้กันทั้งสองฝ่ายนะครับ ช่วยตามรถตามงานได้ครับ รถดีสภาพดีการันตีไม่มีชนหนักครับ รถสวยรถดีรถเดิมเอาไปใช้งานกันต่อได้เลยครับ ต้องบอกว่าคันนี้ใหม่และก็งามจริงๆนะครับ ดูภายในนะครับ ยากนักนะครับที่จะอยู่ในสภาพแบบนี้นะครับ แทบจะไม่มีรอยแตกเลยนะครับ เอาเป็นว่าสภาพนี้ต้องไปเจอด้วยตาตัวเองก็ได้นะครับ ใครอยู่ใกล้บางแคไปเช็คชมทดลองขับได้ครับ สมาชิกบ้านไกลถ้าท่านไม่อยากเดินทางไม่อยากเสียเวลาไม่อยากเสียเงิน โทรเจรจานะครับ จัดส่งให้ท่านได้ถึงหน้าบ้านนะครับ ท่านรอขับรถของท่านได้เลยครับ จะพาเพื่อนพาช่างไปรอที่หน้าบ้านก็ได้ครับ ก็เปรียบเสมือนเวลาที่เราจะเดินทางมาดูนะครับ ก็ไม่ต้องเสียเงินเสียเวลาครับ จัดส่งให้เช็คที่หน้าบ้านได้เลยครับ โทรเจรจาในรายละเอียดค่าใช้จ่าย